ครับเพจติวกฎหมายกับพี่หมอนิติรามนะครับวันนี้ก็จะมารุยอาญาสามกันต่อในความผิดต่อชีวิตและร่างกายนะครับตามมาตราสองแปดแปดนะครับหลังจากที่ part ที่แล้วเนี่ยพี่หมอพูดภาพรวมนะครับของเอ่ออาญาสามทั้งหมดนะครับเนาะรวมถึงทบทวนนะฮะใน basic พื้นฐานของอาญาหนึ่งไม่ว่าจะเป็นมาตราห้าสิบเก้านะครับมาตราหกสิบเนาะมาตราหกสิบสามเดี๋ยวค่อยพูดนะครับเนาะแล้วก็หกเจ็ด หกแปด หกเก้าก็ถ้ายังไงมีโอกาสก็คงได้พูดกันอีกทีหนึ่งนะครับรวมทั้งมาตราแปดสิบสาม แปดสิบสี่แล้วก็แปดสิบหกในเรื่องของผู้ใช้ตัวการผู้สนับสนุนด้วยนะครับเนาะทีนี้ก็จะมาเจาะในส่วนของ ความผิดต่อชีวิตและร่างกายนะครับอย่างที่บอกครับแนวข้อสอบที่ออกทั้งหมดเนี่ยนะจะออกอยู่สองสายคือสายเจตนากับสายประมาทนะเออสายเจตนากับสายประมาทนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะค่อยๆเจาะกันไปทีละมาตราทีละมาตราเลยนะครับเนาะอาจจะต้องเริ่มจากสายเจตนาก่อนก็คือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะครับเนาะไม่ว่าจะเป็นเจตนาประสงค์ต่อผลหรือเจตนาย่อมเล็งเห็นผลก็แล้วแต่นะครับเนาะรวมถึงฆ่าคนตายโดยไม่เจตนานะครับคือมีเจตนาทำร้ายเรียกได้ว่าขวาตายซ้ายสลบเนี่ยนะฮะแค่ตบทีเดียวเนี่ยไม่ได้แหมจะต้องการให้เขาตุยหรอกนะฮะแต่ว่าเป็นไงฮะมือหนักไปหน่อยเป็นคนแบบเขาเรียกลายมือขาดนะฮะตบทีขวาตายซ้ายสลบตบทีเดียวเลือดออกในสมองเนี่ยนะ อันนี้คือมาตราสองเก้าศูนย์ก็คือเดี๋ยวยังไงคงต้องมาพูดกันอีกทีหนึ่งนะครับกับในเรื่องของเจตนาทำร้ายผู้อื่นจนอันตรายสาหัสหรือจนอันตรายแก่ร่างกายก็คงมาพูดในภายหลังแต่วันนี้จะมาพูดภาพรวมก่อนนะครับเนาะอ่ะทีนี้ ส่วนสายประมาทเนี่ยก็จะมีประมาทและทำให้คนอื่นตายประมาทและทำให้ผู้อื่นอันตรายสาหัสนะครับเช่นอาจจะเรียกได้ว่าแขนขาขาดตาบอดอะไรก็ว่ากันไปนะครับเนาะหรือประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตรายแก่ร่างกายตามมาตราสามเก้าศูนย์นั่นเองนะครับเนาะอ่ะมาต่อกันหรือมารุยกันก่อนในเรื่องของความผิดต่อชีวิตและร่างกายตั้งแต่มาตราสองแปดแปดจนถึงมาตราสามร้อยมีทั้งหมดกี่กี่กี่มาตราฮะสองแปดแปด สองแปดเก้านะฮะสองเก้าศูนย์ทั้งหมดสิบสามมาตรานะครับเนาะอ่ะโอเค ทีนี้ถ้าจะย่อย่นย่อสิบสามมาตราพี่หมอครับผมขอแบบเข้าใจง่ายๆสไตล์ติวกฎหมายกับพี่หมอหรือสไตล์โกงข้อสอบนิติรามหน่อยได้ไหมครับบอกได้เลยฮะพี่หมอเนี่ยไปย่อยมาแล้วทำตัวเป็นเอ็มไซนะฮะ <laughs> นะครับก็จะแบ่งเป็นหมดสี่เรื่องด้วยกันหนึ่งคือความผิดต่อชีวิตเรียกได้ว่างานเนี้ยมีคนเรียกได้ว่ามีคนเสียชีวิตแน่นอนนะ <laughs> ความผิดเสียต่อชีวิตแน่นอนก็ต้องมีคนเสียชีวิตถูกไหมฮะอ่าก็จะมีทั้งหมดสามฐานความผิดก็คือความผิดฐานฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาสองคือฆ่าผู้อื่นโดยไม่เจตนาและประมาทเป็นเหตุผู้อื่นถึงแก่ความตายนะครับเนาะตามมาตราสองแปดแปด สองเก้าศูนย์แล้วก็สองเก้าหนึ่งนั่นเองเป็นสายเจตนาสองอันนะครับแล้วก็เป็นสายประมาทหนึ่งอันถามว่าเฮ้ยทำไมสองแปดแปด สองเก้าศูนย์และสองเก้าหนึ่ง สองแปดเก้าไปไหน สองแปดเก้า นั้นเป็นอะไรฮะ เป็นบทบัญญัติที่เป็นเหตุฉกรรจ์ที่ต้องทำให้ผู้ที่ไปฆ่าคนอื่นโดยเจตนานั้นต้องรับโทษหนักขึ้นถึงขั้นอะไรฮะประหารชีวิตนะประหุนชีวิตกันเลยทีเดียวแล้วฮะโอ้โหนะฮะเป็นเหตุฉกรรจ์นะเช่นอะไรฮะโอ้ฆ่าบุพการีพวกนี้ชั่วไม่ได้นะเอามันไปประหารนะเครื่องประหารหัวสุนัขฆ่าอะไรฮะฆ่าเจ้าพนักงานหรือผู้ช่วยเหลือเจ้าพนักงานฆ่าใครคะฆ่าโดยทารุณโหดร้ายฆ่าโดยไตร่ตรองไว้ก่อนในพวกมือปืนรับจ้างเนี่ยนะฮะเอ้ยพวกนี้เหตุฉกรรจ์จับได้เนี่ย เครื่องประหารหัวสุนัขนะครับเนาะอันนี้คือในส่วนของมาตราสองแปดเก้า ถ้าใครฆ่าคนแล้วแล้วมีเหตุฉกรรจ์ไปฆ่าพ่อฆ่าแม่เนี่ยนะโอ้ยพวกนี้บาปตกนรกไปอเวจีอะไรเงี้ยนะโอ้เหตุฉกรรจ์เนี่ยรุนแรงประหารชีวิตเนี่ยนะก็จะว่ากันตามมาตราสองแปดเก้าหรือมาตราสองเก้าศูนย์วรรคสองวรรคแรกจะบอกว่าเฮ้ยฆ่าคนตายโดยมีเจตนาทำร้ายนะแต่ไม่ได้มีเจตนาฆ่าแต่มีคนตายมีมีความตายเกิดขึ้นเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเจตนาทำร้ายแต่ไม่ได้มีเจตนาฆ่านะแล้วมีคนตายแต่ปรากฏว่าคนตายคนนั้นเป็นใครฮะโอ้เป็นบุพการีอีกแล้วเป็นเจ้าพนักงานอีกแล้วเนี่ยแบบนี้ก็จะมีเหตุฉกรรจ์โดยเอาเหตุฉกรรจ์จากมาตราไหนมาก็คือมาตราสองแปดเก้านั่นแหละมาปรับใช้นะครับมาบังคับใช้โดยอนุโลมเนี่ยก็จะต้องรับโทษเป็นไงฮะหนักขึ้นหนักขึ้นนะเออนะครับนะเพราะนั้นตรงนี้ความผิดต่อชีวิตจะมีทั้งหมดจริงๆเนี่ยสี่มาตราคือสองแปดแปด สองแปดเก้า สองเก้าศูนย์และสองเก้าหนึ่ง ทีนี้ จริงๆมันมีอีกนะแต่เดี๋ยวขอยกไปอีก part หนึ่งนะฮะทีนี้ความผิดต่อร่างกายความผิดต่อร่างกายเนี่ยจะมีอะไรบ้างฮะหนึ่งความผิดฐานทำร้ายร่างกายผู้อื่นเป็นเหตุให้อะไรฮะผู้อื่นอันตรายนะต่อร่างกายและจิตใจนะเออก็ตามมาตราสองเก้าห้าจำคุกสองปีนะหรือทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนเป็นเหตุให้เขาอันตรายสาหัสตาบอดแขนขาดโอ้ทำงานประกอบเอ่อกรณียกิจไม่ได้เกินยี่สิบเอ็ดวันเนี่ยโอ้โหอันนี้ก็สองเก้าเจ็ดก็โดนโทษหนักขึ้นไปอีกแล้วฮะอันนี้คือสายเลยฮะสายเจตนา ก็จะเหมือนกันฮะก็จะมีสายประมาทหนึ่งอันคือประมาทเป็นเหตุผู้อื่นอันตรายสาหัสเออคือตรงนี้ไม่มีทั้งเจตนาทำร้ายแล้วก็ไม่มีทั้งเจตนาฆ่านะฮะก็ตรงนี้ก็จะเป็นมาตราสามร้อยนะครับเนาะอ่ะโอเคไหมเดี๋ยวจะมาแบ่งอีกทีว่าเฮ้ยแล้วมันเมื่อไหร่มันจะไปสายนี้สายนี้ดูยังไงพี่หมอเอาให้รู้ก่อนว่าความผิดต่อชีวิตเนี่ยมีสามอันคือเอ่อฆ่าคนตายโดยเจตนาฆ่าคนตายโดยไม่เจตนาและประมาทเป็นเหตุผู้อื่นถึงแก่ความตายส่วนความผิดต่อชีวิตจะมีทำร้ายร่างกายผู้อื่นเป็นเหตุให้ได้รับอันตรายต่อร่างกายและจิตใจนะแล้วก็อันตรายสาหัสนะเจตอันนี้คือสายเจตนากับสายประมาทคือประมาทเป็นเหตุผู้อื่นได้รับอันตรายสาหัสตามมาตราสามร้อยนั่นเองนะฮะบางคนบอกอ้าวพี่หมอครับ แล้วแล้วแล้ว <laughs> มาตราสองเก้าหกอยู่ไหนฮะสองเก้าหกก็คือทำร้ายร่างกายที่มีเหตุฉกรรจ์นะเออเหตุฉกรรจ์ตามไหนอะสองแปดเก้าอีกแล้วพวกนี้ทำร้ายตีพ่อตีแม่ <laughs> เป็นเปรตนะเอออะไรเงี้ยนะเออสองแปดเก้านะครับเนาะก็ให้รู้ไว้นะครับจะได้เวลาไปอ่านประมวลอ๋อมันอยู่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นะฮะ ส่วนสองเก้าแปดก็คือทำร้ายร่างกายอันตรายสาหัสและมีเหตุฉกรรจ์เหตุฉกรรจ์ไหนก็เหตุฉกรรจ์ตามมาตราสองแปดเก้าไอ้พวกนี้เป็นไงฮะไปตบตีเจ้าพนักงานจนเขาอันตรายสาหัสอ่าอันนี้ก็จะมีรับโทษหนักขึ้นนั่นเองนะฮะนี่คือเป็นเหตุฉกรรจ์มันจะมีเหตุฉกรรจ์กับผลฉกรรจ์นะอันนี้เหตุฉกรรจ์เหตุฉกรรจ์ก็คือไปกระทำโดยที่มีเหตุที่มันแหม เรียกได้ว่าสาหัสสากรรจ์แล้วฮะ <laughs> ไปทำร้ายพ่อแม่ไปทำร้ายเจ้าพนักงานผู้ช่วยเหลือเจ้าพนักงานเนี่ยอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับเนาะมาตราสองแปดเก้าจะถูกอ้างเยอะมากเพราะฉะนั้นสองแปดเก้าบางคนบอกไม่ต้องไปจำหรอกโอ้ก็ดูแค่ว่าเขาฆ่าคนหรือเปล่าจริงๆมันอ้างเยอะมากนะ <laughs> เพราะนั้นต้องดูดีๆนะจ๊ะจะสังเกตเห็นว่าประมาทจะไม่มีเหตุฉกรรจ์เพราะว่าอะไรฮะประมาทมันไม่ได้มีเจตนามันจะมีเหตุฉกรรจ์ได้ยังไงใช่ไหมจ๊ะอ่าโอเคเนาะ ในขณะที่ฐานความผิดกลุ่มที่สามเนี่ยซึ่งพี่หมอขออนุญาตแยกไว้ คือความผิดฐานชุลมุนต่อสู้คือมีตั้งแต่สามคนขึ้นไปแล้วฮะเราไปเข้าแก๊งเขาบอกเฮ้ย เราเป็นอะไรวะอะไรนะเอ้ยเราเราอินเราอะไรโฟคงโฟคิงอย่าไปดูกันเยอะนะเว้ย <laughs> เออยกพวกกันไปสามคนเนี่ยนะฮะชุลมุนต่อสู้ไปเข้ากับแก๊งนั้นแก๊งนี้ไปลุยกับแก๊งนั้นแก๊งนี้เนี่ยปรากฏว่าไปกันสามคนขึ้นไปเนี่ยสมมติไปสามคนอินจันอะไรก็ว่าไปนะฮะแล้วมีคนตายอาจจะไอ้คนตายอาจจะเป็นคนที่ไปเข้าร่วมหรืออาจจะเป็นตาสีตาสาไม่รู้อีโนอีเนเนี่ยตายเนี่ยนะก็จะผิดตามมาตราสองเก้าสี่ฮะเป็นความผิดต่อชีวิตนะแต่พี่หมอยกมาเป็นความผิดในเรื่องของฐานชุลมุนต่อสู้เพราะมันมีความผิดต่อร่างกายที่เป็นฐานชุลมุนต่อสู้ด้วยเหมือนกันก็คือเข้าร่วมตั้งแต่เท่าไหร่ฮะสามคนขึ้นไปนะแล้วมีคนได้รับอันตรายสาหัสไม่ว่าไอ้คนที่ได้รับอันตรายสาหัสนั้นจะเป็นคนที่อยู่ในแก๊ง <laughs> หรือเป็นคนนอกแก๊งก็แล้วแต่นะเออก็ก็ก็มีความผิดนะแต่ถามว่าข้อสอบออกไหมไม่ค่อยออกแต่ยกเอามาจะได้เข้าใจนะตรงนี้ต้องสามคนขึ้นไปถ้าในดำกับในแดงเอ่อรวมหัวกันจะไปตีหัวเอ่อในขาวเนี่ยถามว่าชุลมุนต่อสู้ไหมไม่ใช่ชุลมุนต่อสู้เพราะอะไรฮะมีสองคนถ้าชุลมุนต่อสู้ต้องสามคนโอเคนะโอเคนะต่อไปฮะ ความผิดฐานทารุณนะยุยงให้ผู้อื่นเนี่ยทำการคอตโตฮะ โอ้โหอาจจะปฏิบัติทารุณให้ผู้อื่นเขาทำการคอตตตามมาตราสองเก้าสองฮะโอ้ไปเคี่ยนเขาทุกวันจนเขาทนไม่ไหวไม่ไหวแล้วเว้ย <laughs> ทำการคอตโตนะการทารุณอาจจะเป็นการทารุณด้วยวาจาก็ได้นะโอ้โหถ้าพูดทำร้ายจิตใจทุกวันเงี้ยโอ้โหทารุณเงี้ยคอโตโตอะไรเงี้ยผิดสองเก้าสองได้นะหรือเป็นการยุยงหรือช่วยเหลือฮะให้เด็กอายุไม่เกินสิบหกเนี่ยซึ่งยังไม่รู้เอ่อเดียงสาอะไรเท่าไหร่เนี่ยทำการคอตตก็จะมีความผิดตามมาตราสองเก้าสามซึ่งไอ้ความผิดฐานความผิดมาตรากลุ่มที่สามกับกลุ่มที่สี่เนี่ยนะไม่ค่อยออกข้อสอบพี่หมอก็เลยแยกไว้นะแต่สิ่งที่เราจะต้องแม่นหลักเลยนะเรียกได้ว่าโอ้โหแม่นหลักอาญาต้องไปซื้อหนังสือมาอ่านเลยเนี่ยนะก็คือความผิดต่อชีวิตทั้งสามหมวดนี้ไอ้ทั้งสามอันนี้และความผิดต่อร่างกายทั้งสามอันนี้บางคนบอกโอเคเข้าใจแล้วพี่หมอมันมีอะไรบ้างแล้วจะแยกยังไง ในความผิดต่อชีวิตและร่างกายจะแยกยังไงดีครับพี่หมอครับโอ้ช่วยผมด้วยครับผมไม่รู้ทำไงแล้วครับบอกแยกอย่างนี้ครับให้ดูก่อนเอาไอ้ที่มันไม่ค่อยออกข้อสอบก่อนนะแต่เผื่อมันออกก็ต้องจั่วหัวไว้ก่อน คือมันเป็นความผิดฐานชุลมุนต่อสู้หรือเปล่าไปกันสามคนหรือเปล่าเนี่ยไปกันแบบโฟคิงหรือเปล่านะหรือเป็นความผิดฐานทารุณช่วยเหลือหรือยุยงให้เด็กอายุเออเท่าไหร่ฮะถ้าช่วยเหลือกับยุยงเนี่ยต้องเด็กอายุอ่าไม่ไม่เกินสิบหกแต่ถ้าทารุณเนี่ยอายุเท่าไหร่ก็ได้นะให้เขาคอตตหรือเปล่าถ้าใช่ก็ไปวินิจฉัยตรงนั้นไปนะว่าเป็นความผิดฐานชุลมุนต่อสู้นะฮะทารุณช่วยเหลือยุยงให้คนอื่นเขาคอตตนะอย่าลืมว่าถ้าชุลมุนต่อสู้ต้องสามคนนะฮะเนาะถ้าสองคนเป็นแค่เรื่องของตัวการไปอ้างมาตราแปดสิบสามเอาเอ้ยแปดสิบสี่เอานะครับเนาะ นี่แปดสิบสามหรือแปดสิบสี่จำไม่ได้นะครับเนาะซึ่งส่วนใหญ่ไม่ใช่หรอกฮะข้อสอบนะฮะแต่เอามาจั่วหัวไว้เผื่อมันออกจะได้ไม่ตกใจเฮ้ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ยอะไรวะสามคนไปแล้วมีคนตุยเอ้ยในซวยมาตุยอะไรเงี้ยนะฮะจะได้ไม่ตกใจ ต่อไปฮะ ถ้าไม่ใช่ล่ะถ้าไม่ใช่ให้ถามคำถามนี้ครับแล้วคุณมีเจตนาฆ่าไหมโอ้โห ในดำต้องการที่จะไปกระทืบในขาวเนี่ยมีเจตนาฆ่าหรือเปล่าเนี่ย นะถ้าปรากฏว่ามีเจตนาฆ่า ไม่ว่าเจตนาฆ่านั้นจะเป็นเจตนาฆ่าแบบประสงค์ต่อผลผมอยากให้มันตุยครับท่านศาลที่เคารพ มันมาแย่งแฟนผมนะมันมาทำธุรกิจทับลายผมเนี่ยนะเออผมต้องการให้มันตุยครับหรือว่าโอ้โหนำอัยการนำสืบจากแชทได้เลยว่าแหมผมอยากให้มันตายนะเออแบบนี้ประสงค์ต่อผลชัดเจนฟังได้เป็นข้อยุติในข้อเท็จจริงเลยว่ามันประสงค์ต่อผลไอ้ขาวไอ้ดำเนี่ยมันอยากให้ขาวตายแน่ๆ นะหรืออาจจะไม่ประสงค์ต่อผลก็ได้แต่ย่อมเล็งเห็นผลแบบมันไส้อะนะฮะเป็นไงฮะบอกแม่ผมไม่ได้ต้องการที่จะให้เขาตายหรอกอาจจะแค่เขาเรียกว่าเออเขาเรียกว่าให้บทเรียนนะให้บทเรียนหรือว่าทำโทษมันเบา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 คืออะไรฮะเอามีดกระซวกอกเงี้ยเอ้ย อย่างเงี้ยมันประสงค์ต่อไอ้มันย่อมเล็งเห็นผลนะฮะถ้าแบบนี้ก็จะต้องไปพิจารณาวินิจฉัยอยู่สองอันแล้วก็คือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะก็คือตามมาตราสองแปดแปดอาจจะมีเหตุฉกรรจ์ด้วยถ้าในกรณีในข่าวนั้นเป็นบิดามารดาเป็นบุพการีนะหรือเป็นเจ้าพนักงานหรือโดยไตร่ตรองไว้ก่อนเลยก็ว่ากันไปเดี๋ยวคงได้พูดรายละเอียดให้ฟังอีกทีหนึ่งแต่ถ้าไม่ตายก็ไปวินิจฉัยเรื่องของพยายามฆ่าเช่น อาจจะแหมอยากจะยิงให้มันตายยิงไม่แม่นมันไม่ตายเงี้ยแต่แต่เล็งเรียบร้อยกะกลางกระบาลเลยเงี้ยมันไม่โดน <laughs> ก็ไปวินิจฉัยสองแปดแปดบวกมาตราแปดสิบนะฮะที่สำคัญก็คือตรงเนี้ยส่วนใหญ่เขาไม่เล่นหรอกเขาจะเล่นตรงนี้แล้วข้อสอบเคยออกอยู่หลายครั้ง คือว่าหนึ่งฮะมันมีการกระทำหรือยังซึ่งเดี๋ยวจะไปพูดในเรื่องขององค์ประกอบความผิดตามมาตราสองแปดแปดแล้วมันครบองค์ประกอบความผิดแล้วหรือยังที่สำคัญคืออย่างที่บอกตั้งแต่อาญาสองแล้วจะวินิจฉัยว่าใครกระทำความผิดนั้นนะ ต้องดูว่ามันครบองค์ประกอบความผิดทางอาญาหรือยังถ้ายังไม่ครบเป็นไงฮะเอาไม่ครบก็ไม่เป็นไรอ่ะอย่างไอ้ดูหมิ่นซึ่งหน้าเงี้ยดูหมิ่นซึ่งหน้าเงี้ยถามว่าองค์ประกอบคืออะไรผู้ใดดูหมิ่นผู้อื่นซึ่งหน้ามีความผิดฐานดูหมิ่นซึ่งหน้าถามว่าดูหมิ่นไหมดูหมิ่นฮะโอ้แต่ถามว่าซึ่งหน้าเปล่าทางโทรศัพท์ โทรไปเลยเฮ้ยน้องสวัสดีเฮ้ยคนนี้ใช่ไหมเออเออรวย <laughs> โทรไปให้รวยอย่างเงี้ยเออรวยนะเออขอให้รวยเยอะๆนะเจริญรุ่งเรืองนะอย่างเงี้ย ครบองค์ประกอบไหมเนี่ยไม่ครบเพราะว่าอะไรดูหมิ่นไหมดูหมิ่นผู้อื่นไหมผู้อื่นเนี่ยไอ้ไอ้นั่นน่ะโดนดูหมิ่นเต็มๆอ่ะซึ่งหน้าไหมล่ะไม่ซึ่งหน้าอยู่กันคนละที่อันนี้โทรไปห่างไกล <laughs> แบบนี้มันก็ไม่ผิดใช่ไหมเพราะฉะนั้นอย่าลืมว่าการวินิจฉัยความผิดทางอาญาไม่ว่าจะเป็นอาญาสองหรืออาญาสามก็แล้วแต่ ต้องดูองค์ประกอบความผิดเสมอนะ <laughs> ถ้าใครไม่แม่นตรงนี้เดี๋ยวตอนไปสอบทนายก็จะต้องไปทบทวนกันเยอะนิดหนึ่งนะครับเนาะ <coughs> แต่ถ้าไม่ได้มีเจตนาฆ่าไม่ว่าจะเป็นเจตนาประสงค์ต่อผลหรือย่อมเล็งเห็นผลเนี่ยโดยเฉพาะย่อมเล็งเห็นผลเนี่ยต้องวินิจฉัยให้ได้พวกผู้ร้ายปากแข็งเนี่ยผมไม่ได้โอ้ต้องการที่จะสั่งสอนมันเฉยๆครับท่านศาลที่เคารพไม่ได้ต้องการให้มันตายเนี่ยเดี๋ยวต้องไปวินิจฉัยตรงนี้ชัดๆเลยว่าเฮ้ยแบบไหนมันเป็นเจตนาฆ่าย่อมเล็งเห็นผล ถ้าไม่ใช่ย่อมเล็งเห็นผลเอออยากจะแค่วินิจฉัยและไม่ใช่หรอกไอ้เจตนาฆ่าไม่ว่าจะประสงค์ต่อผลหรือย่อมเล็งเห็นผลไม่ใช่เป็นเพียงเจตนาทำร้ายแต่ไม่มีเจตนาฆ่านะต้องการจะสั่งสอนมันเบาๆนะฮะถ้ามีเจตนาทำร้ายเนี่ยต้องดูว่าอะไรฮะก็ไปวินิจฉัยว่าเป็นการเจตนาทำร้ายแล้วฆ่าผู้อื่นให้ถึงแก่ความตายหรือเปล่าเขาเรียกว่าเป็นการฆ่าคนตายโดยไม่เจตนาแต่ไม่มีเจตนาฆ่านะมีแต่เจตนาทำร้ายตามมาตราสองเก้าศูนย์ หรือ การทำร้ายตรงนี้เนี่ยมันทำให้เขาสาหัสหรือเปล่าแขนขาดไหมตาบอดไหมประกอบกรณียกิจได้ไม่เกินยี่สิบเอ็ดวันไหมอ่ะก็ว่ากันไป หรือได้รับอันตรายตามมาตราสองเก้าศูนย์เช่นเย็บเบาๆสองเข็มอ่ะอย่างเงี้ยก็ว่ากันไป หรือผู้อื่นไม่ได้รับอันตรายฮะตบแค่แบบแดงๆห้าร้อย <laughs> ก็ว่ากันไปนะครับเนาะอันนี้ก็คือกรณีต้องถามอันแรกคือเจตนาฆ่าไหมถ้าเจตนาฆ่าไปสองแปดแปดเลยถ้าไม่มีเจตนาฆ่าแต่มีเจตนาทำร้ายมีให้วินิจฉัยกี่อันฮะประมาณสามอันหลักคือสองเก้าศูนย์คือตายสองเก้าเจ็ดคือสาหัสสองเก้าห้าคือไม่สาหัสแต่อันตรายแก่ร่างกายเลือดตกยางออกนะฮะกับอีกอันนึงลหุโทษคือสามเก้าหนึ่งคือเลือดไม่ออกอะตบแดงๆเฉยๆปรับกันที่โรงพักนะ แต่ไม่มีถ้าไม่มีอีกก็ถามว่าประมาทไหมล่ะ ถ้าประมาท yes นะก็ไปวินิจฉัยอะไรฮะวินิจฉัยประมาทเป็นเหตุผู้อื่นถึงแก่ความตายตามมาตราสองเก้าหนึ่งนะประมาทเป็นเหตุผู้อื่นอันตรายสาหัสตามมาตราสามร้อยแล้วก็ประมาทเป็นเหตุผู้อื่นได้รับอันตรายตามมาตราสองเก้าหนึ่งเอ้ยสองเก้าศูนย์นะที่เป็นความผิดลหุโทษแต่ถ้าถามว่าไม่เจตนาไม่ประมาทก็อะไรฮะไปที่พี่หมอบอกเมื่อ part ที่แล้วว่าเป็นความผิดเด็ดขาดหรือเปล่า แต่ส่วนใหญ่ไม่มีในข้อสอบเพราะฉะนั้นตรงนี้เราจะต้องถามตัวเองเสมอว่าไอ้ตรงนี้มันไม่ค่อยออกข้อสอบหรอก ถ้าเจอความผิดต่อชีวิตและร่างกายถามตัวเองเสมอว่าหนึ่งมันมีเจตนาฆ่าเปล่าวะ <laughs> อย่าเพิ่งไปดูว่ามันตายหรือเปล่านะให้ดูว่ามีเจตนาฆ่าไหมเพราะบางทีถ้ามีเจตนาฆ่าแล้วเนี่ยบางทีมันไม่ตายก็ไม่ผิดฐานพยายามฆ่าถูกไหม ต้องดูเจตนาเป็นหลักแต่ถ้าไม่มีเจตนาฆ่าเฮ้ยมีเจตนาทำร้ายปะวะเอ้ยถ้ามีเนี่ยก็วินิจฉัยสามอันสี่อันนี้แต่ถ้าไม่มีเจตนาฆ่าไม่มีเจตนาทำร้ายแต่มันประมาทปะล่ะถ้ามันประมาทก็มาดูสองอันนี้เป็นหลักนะครับเนาะอันนี้ก็คือโดยหลักการทั้งหมดที่จะต้องรู้ในความผิดเกี่ยวกับชีวิตและร่างกายนะครับอ่ะมาต่อกัน ทีนี้มาดูมาตราแรก ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาตามมาตราสองแปดแปดองค์ประกอบความผิดคืออะไรมาตรามีแค่นี้ฮะผู้ใดฆ่าผู้อื่นต้องระวังโทษอุ้ยสั้นมากเลย <laughs> บางคนบอกจำได้อยู่มาตราเดียวครับพี่หมอมาตราไหนครับสองแปดแปดครับ บอกอุ้ยสั้นกว่ามาตราเอ่อสิบห้าของประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ไอ้บุคคลเอ่อเริ่มต้นอะไรสภาพบุคคลเริ่มต้นเมื่อคลอดและอยู่รอดเป็นทารกและสิ้นสุดลงเมื่อตายบอกเฮ้ยแกลืมวรรคสองนะ <laughs> ใช่ไหมวรรคสองเนี่ยแกท่องกันได้หรือเปล่าไอ้คนที่บอกว่าผมแม่นอยู่มาตราเดียวมาตราสิบห้าแกท่องวรรคสองได้หรือเปล่า <laughs> บางทีบางคนท่องไม่ได้นะรวมทั้งพี่หมอด้วยนะครับเนาะอ่ะสองแปดแปดมาตราพูดสั้นมากครับผู้ใดฆ่าผู้อื่นต้องระวังโทษ ถามว่าแค่เนี้ย ถามว่าแค่เนี้ยอย่างที่บอกเคยบอกว่าถ้าเห็นคำว่าต้องระวังในนึกให้นึกถึงเรื่องของเจตนาเป็นองค์ประกอบด้วยนะบางคนลืม <laughs> ผู้องค์ประกอบความผิดตามมาตราสองแปดแปดคือหนึ่งผู้ใดสองฆ่าสามผู้อื่นจบผิดเลยนะเว้ย <laughs> มันต้องมีเรื่องของเจตนาด้วยนะจ๊ะเพราะฉะนั้นองค์ประกอบความผิดข้อแรกคือการฆ่า โอ้โหจะโดนแบนไหมเนี่ยถ้าโดนแบนก็หลังจากนี้ก็ขอให้รู้นะมีคนไปคอมเมนต์บอกโอ้พี่หมอ อะไรวะสอนกฎหมายไม่จริงจังมาตรงมาตุยโอ้ด่าพี่หมอยับเลย อ่ะอ่ะเดี๋ยวจะลองแบบอ่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยเต็มเต็มเลยอ่ะถ้าโดนแบนก็รับผิดชอบเลยแล้วกันนะ ช่องติดเหลืองติดแดงมา <laughs> สองผู้อื่นฮะนะสามเจตนาคือองค์ประกอบภายในอย่าลืมนะเจตนาคือองค์ประกอบภายในนะ ฆ่าเนี่ยฆ่าด้วยวิธีอะไรได้บ้างโอ้แล้วแต่ create เลยนะ มีทั้งการกระทำโดยตรงฮะใช้มีดใช้ปืนใช้อาวุธใช้อะไรก็ว่าแล้วแต่ใช้มือก็ได้นะเป็นการกระทำโดยตรงเช่นดำใช้มีดแทงขาวอ่ะชัดเจนดำเนี่ยกระทำโดยตรงต่อใครฮะต่อขาวเลยโอ้เต็มเต็มฮะเข้ากลางอกฮะ ถามว่าใช้อย่างอื่นได้ไหมได้หมดนะไอการกระทำโดยตรงเนี่ยใช้ก้อนหินโยนลงเรือก็ได้ก้อนหิน หนักตั้งแต่ครึ่งโลจนถึงหนึ่งโลเนี่ยโยนลงเรือเรือเนี่ยเป็นสิบสิบลูกเลยเนี่ยนะกะให้คนที่อยู่บนเรือมันต้องโดนสักดอกสองดอกแล้วมั้งก็เป็นเจตนาฆ่านะหรือเป็นไงฮะปล่อยงูพิษ <laughs> ปล่อยงูพิษก็ได้นะพวกดูโคนันเยอะเนี่ย <laughs> ได้หมดนะจ๊ะดูได้หมด เป็นการกระทำโดยตรงก็ได้หรือสองฮะเป็นการใช้ผู้อื่นโดยที่ผู้อื่นผู้นั้นไม่มีการกระทำเฮ้ยยังไงอ่ะเช่นในดำฮะไปสะกดจิตในเทาฮะให้ในเทาเนี่ยไปแทงในขาวถามว่าในเทาซึ่งถูกสะกดจิตอยู่เนี่ย มีสติรู้สำนึกไหมไม่มีถามว่าต่อให้มีการเคลื่อนไหวแต่ไม่มีจิตไม่มีการรู้สำนึกถือว่าเป็นการกระทำไหมที่พี่หมอบอกเมื่อ part ที่แล้วไม่ถือเป็นการกระทำเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยถือว่าใครกระทำต่อใครฮะก็ต้องถือว่าดำเนี่ยกระทำต่อขาวโดยใช้อะไรฮะโดยใช้เทาเนี่ยนะฮะเรียกได้ว่ากระทำผ่านเทานะฮะกระทำผ่านเทาแล้วกัน กับอีกอันนึงฮะเป็นการใช้ผู้อื่นโดยที่ผู้นั้นเนี่ยไม่รู้ข้อเท็จจริงเขาเรียกว่าโอ้โหเป็น innocent agent แล้วฮะโอ้เป็นตัวแทนที่ไร้เดียงสาแล้ว innocent innocent agent นะฮะเออ agent เนี่ยนะ เช่นนายดำหลอกนายเทาให้เอาพัสดุไปส่งให้นายขาวบอกว่าเป็นอะไรฮะเป็นเออเรียกได้ว่า Shopee มาส่งแล้วครับอะไรเงี้ยนะแท้จริงคืออะไรฮะระเบิดระบูดระบูดนะโอเคนะอันนี้ก็คือเป็น innocent agent ก็ได้นะที่สำคัญอย่าลืมนะมันสามารถกระทำได้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นการกระทำโดยเจตนาหรือประมาทเนี่ยสามารถกระทำได้โดยการงดเว้นการกระทำที่มีหน้าที่เช่นดำเป็นเจ้าหน้าที่สระน้ำนะฮะปล่อยให้ขาวจมน้ำตายเพราะตัวเองตีป้อมอยู่นะฮะหรือจูงมือกับแฟนไปกระหนุงกระหนิงแฟนโดนรถเฉี่ยวปล่อยแฟนจมกองเลือดตายเงี้ยนะฮะอันนี้ผิดนะเว้ย <laughs> นะครับในขณะที่ ถ้านายดำเนี่ยจ้างนายเทาไปฆ่านายขาวเนี่ยถือว่าในเทาเนี่ยรู้องค์ประกอบความผิดและมีการกระทำนะฮะแบบนี้ก็จะถือว่าเทาเนี่ยเป็นผู้กระทำความผิดส่วนดำนั้นจะเป็นผู้ใช้นะฮะตามมาตรา แปดสิบสาม นะว่าถ้าเกิดว่าผู้ใช้นั้นเป็นไงฮะเออแล้วตัวผู้กระทำความผิดหรือผู้ถูกใช้เนี่ยกระทำความผิดสำเร็จก็จะต้องรับผิดฐานเท่ากับตัวการนั่นเองนะครับเนาะอันนี้ก็ข้อสอบไม่ค่อยออกเท่าไหร่แต่ว่าเอามาให้รู้นะครับเนาะเผื่อมันออกเรื่องการสะกดจิตนะฮะหรือไอ้หลอกเรื่อง innocent agent เนี่ยเราจะได้พอจะตอบข้อสอบได้นะครับเนาะไม่ใช่ว่าเออพี่หมอก็ต้องเกรงไว้ให้บ้างไม่ใช่โอ้ทำตามข้อสอบเก่าอย่างเดียวเนี่ยเจอข้อสอบใหม่เรียบร้อยก็ไม่ได้เหมือนกันนะฮะ ส่วนคำว่าผู้อื่นนั้นเนี่ยข้อสอบชอบออก คือผู้อื่นผู้นั้นเนี่ยต้องมีสภาพบุคคลอยู่นะเว้ยสภาพบุคคลเริ่มต้นเมื่อคลอดและอยู่รอดเป็นทารกนะและสิ้นสุดลงเมื่อตุยนะเพราะฉะนั้นถ้าถ้ายังไม่ตุยยังมีสภาพบุคคลอยู่ไหมมีถ้าคลอดมาแล้วอยู่รอดเป็นทารกแล้วเนี่ยแวแวมาแล้วเนี่ยเกิดหมอคนนึงหมั่นไส้อย่างเงี้ยเป็นไงฮะไปกระทำต่อลูกเขาเนี่ยลูกเขามีสภาพบุคคลและอันนี้เจตนาฆ่านะจ๊ะอ่าโอเคเนาะแต่ถ้าเกิดว่าตุยไปแล้วล่ะ ตุยไปแล้วเห็นชัดว่าตุยโอ้ เป็นไงฮะหมดลมหายใจแล้วด้วยความหมั่นไส้ฮะเป็นไงไปมีการส่งลูกตะกั่วซ้ำ อันนี้ก็จะไม่เข้าหลักเกณฑ์แล้วเพราะว่าผู้นั้นเนี่ยถือได้ว่าเป็นไงฮะสิ้นสภาพบุคคลไปแล้ว เราก็ไม่ไม่เข้าองค์ประกอบผู้อื่นแหละนะฮะไม่มีสภาพบุคคลแหละ แต่อีกงานหนึ่งที่ข้อสอบชอบออกก็คือว่า คนนั้นตายแล้วแต่เข้าใจว่ายังอยู่เช่นอะไรฮะอืมในดำเนี่ยจะหมั่นไส้ในในขาวมานานแล้วหมั่นไส้ในขาวมานานแล้ว ปรากฏว่า <coughs> เรียกได้ว่าอยากจะให้ตายมานานแล้ว ปรากฏว่าในขาวเนี่ยเป็นไงฮะ โอ้ป่วยฮะป่วยออดๆแอดแอดฮะตุยฮะ โอ้เรียกได้ว่าตุยไปเมื่อชั่วโมงที่แล้วเนี่ยนะ ในดำมาเห็นก็โอ้ถือโอกาสสบโอกาสแล้วกระหน่ำหมดแม็กเข้าศีรษะฮะแบบนี้ผิดไหมไม่ผิดฮะเพราะขาดองค์ประกอบเรื่องของอะไรผู้อื่นแม้ในดำจะเข้าใจว่าในขาวยังมีชีวิตอยู่ก็ไม่เข้าหลักเกณฑ์ฮะเพราะสภาพบุคคลมันได้สิ้นสุดลงไปแล้วมันไม่ครบองค์ประกอบความผิดผู้อื่นฮะเพราะนั้นตรงนี้ต้องจำให้ดีนะครับเนาะ สุดท้ายอีกอันหนึ่งก็คือถ้าผู้นั้นแกนสมองนั้นไม่ทำงานถาวรแล้วเนี่ยนะตามหลักก็คือทางการแพทย์ก็ถือว่าตายแล้วถ้าเกิดว่าแกนสมองไม่ทำงานไอ้ brain stem ไม่ทำงานเนี่ยนะฮะแม้คุณหมอจะมาเอาอวัยวะไปเพื่อที่จะเอาไปบริจาคให้คนอื่นหรือว่าจะอะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็ไม่เข้าหลักเกณฑ์แล้วเพราะขาดองค์ประกอบคำว่าผู้อื่นนะครับเนาะส่วนเจตนาก็จะต้องมาดูเจตนาประสงค์ต่อผลหรือเจตนาย่อมเล็งเห็นผลกันต่อนั่นเองนะครับนะอ่ะเป็นยังไงกันบ้างนะครับเดี๋ยวมาต่อกันอีก part หนึ่งแล้วกันในเรื่องของมาตราสองแปดแปดนะครับรายละเอียดค่อนข้างเยอะเนาะก็เดี๋ยวต่อกันใน part สามแล้วกันนะครับถ้าเกิดว่าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กับพี่หมอด้วยไว้เจอกันใหม่ใน part หน้าสวัสดีครับ